Good morning สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่3/2ทุกคนนะครับ วันนี้เราจะมาทำแบบฝึกหัดหน้าที่ 71 กันนะครับถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลยเนาะหน้านี้เนาะจะเป็นลักษณะอย่างนี้จะเป็นเกมเนาะเขาให้เรา read อ่านเนาะ guess เดา and answer แล้วก็ให้เราตอบเนาะเกมนี้ชื่อว่า What am I? What am I เนาะ I แปลว่าฉัน am คือเนาะ what อะไร ฉันคืออะไรเนาะเกมนี้ชื่อ What am I เนาะนี้หนูสามารถจดเข้าไปในแบบฝึกหัดได้เลยเนาะตัวนี้อ่านว่า What am I? What am I เนาะอ่านตามครูด้วยเนาะ What am I เป็นประโยคคำถามเนาะที่แปลว่า I แปลว่าฉันเนาะ am ก็แปลว่าคือ What แปลว่าอะไรเราเรียงประโยคใหม่เนาะเป็นภาษาไทย ถ้าเราตีเป็นภาษาอังกฤษเนี่ยฝรั่งเขาจะพูดว่าอะไรคือฉันเงี้ยเนาะแต่ถ้าเราเป็นภาษาจริงๆและภาษาไทยจริงๆ เราจะบอกว่า ฉันคืออะไร คนไทยจะเอาประธานมาก่อนเนาะฉันคืออะไร เอาประธานในประโยคมาก่อน ฉันคืออะไรเนาะนี่เนาะนี่สามารถจดเข้าไปในแบบฝึกหัดได้เลยเนาะอ่านตรงครูอีกครั้ง What am I? What am I เนาะ What มีตัว W H A T What A M am I ก็เป็นตัว I เนาะตัวพิมพ์ใหญ่เนาะทีนี้เรามาดูสัตว์ก่อนเนาะเรามาดูรูปสัตว์ก่อน มีสัตว์อะไรบ้างเนาะรูปแรกเป็นสิงโต สิงโตว่าภาษาอังกฤษว่ายังไงนะ Picture A อ่านว่า lion เนาะมีตัว L I O N อันนี้จดเข้าไปในหนังสือได้เลยเนาะสมุดแบบฝึกหัดได้เลยอ่ะต่อไปช้างอ่านว่า elephant เนาะ elephant มีตัว E L E P H A N T ลองสะกดตามคุณเนาะ E L E P H A N T เนาะ elephant ต่อไปกวาง กวางภาษาอังกฤษมีตัว D Double E หรือ E สองตัว E E เนาะ กับตัว R ตัวนี้อ่านว่า deer เนาะ ต่อไปลิง ลิงมีตัว M O N K E Y monkey เนาะ ต่อไปม้าลายมี Z E B R A เนาะ เดี๋ยวคุณครูขอลบนี่ให้ชัดเจนก่อนเนาะ เดี๋ยวเรามาอ่านตามคุณครูก่อนเนาะ สัตว์ตัวแรกเนาะ picture A อ่านว่า lion lion แปลว่าสิงโตเนาะ มีตัว L I O N lion เนาะ ตอนนี้ อันนี้ lion เนาะ อันนี้ lion อันนี้ on ต่อไปตัวนี้อ่านว่า elephant elephant มีตัว E L E P H A N T เนาะ elephant เนาะ แปลว่าช้าง ต่อไป deer deer มีตัว D E A D E E R D double E R เนาะ deer แปลว่ากวาง ต่อไป monkey มีตัว M O N K E Y เนาะ monkey เนาะ อันนี้ mon อันนี้ key เนาะ ต่อแปลว่าลิง อ่ะ zebra มีตัว Z E B R A zebra เนาะ แปลว่าม้าลาย ต่อไปตัวนี้เป็นยีราฟเนาะ แต่คนไทยอ่านยีราฟฝรั่งเรียก giraffe เนาะ มีตัว G I R A F F E giraffe เนาะ ทีนี้ให้เราจดนี้ลงไปในแบบฝึกหัดเนาะ เดี๋ยวเรามาดูส่วนของเนื้อหาข้างบนเนาะ เนื้อหาข้างบน ข้อที่1เนาะ ข้อที่1เขาบอกว่า I have เนาะ I แปลว่าฉันเนาะ have แปลว่า have ตัวนี้อ่านว่า have เนาะ แปลว่ามี แปลว่ามีเนาะ Two two แปลว่าสอง ears แปลว่าหูเนาะ big แปลว่าใหญ่ เราไปดูประโยคแรกเนาะ เขามีคำใบ้ว่า I have อ่านตามคุณครูเลยเนาะ I have two big ears and two small eyes แปลว่าแปลเนาะ ฉันมีหูใหญ่สองหู and แปลว่าและ เนาะ Two two แปลว่าสองเนาะ small แปลว่าเล็ก eye แปลว่าตาเนาะฉันมีหูใหญ่ๆสองหูเนาะ และตาเล็กๆสองตาเนาะ I have a long nose เนาะ ฉันมี long เนาะ long แปลว่ายาว nose แปลว่าจมูกเนาะ อ่ะ long แปลว่ายาว nose แปลว่าจมูกเนาะ เดี๋ยวลองอ่านตามคุณครูนะ I have a long nose. I have a long nose. ฉันมีจมูกยาวๆ อ่ะข้อนี้เขาตอบไปแล้วเนาะ เป็นข้อ B ข้อ B ก็เป็นช้างเนาะ ข้อ B ก็เป็นช้าง อันนี้เรามาดูข้อที่ 2 เนาะ ข้อที่ 2เขาบอกว่า I have a long tail เนาะ long แปลว่ายาวเนาะ tail tail แปลว่าหาง tail เนาะ tail T A I L แปลว่าหางเนาะ แปลว่าหาง Tail ตัวนี้แปลว่าหางเนาะ I can climb trees นะ climb tree เราเรียนไปแล้วเนาะ อันนี้แปลว่าปีนต้นไม้เนาะ ปีนต้นไม้ เอาเรามาดูประโยคที่2นะครับ ประโยคที่2เขาบอกว่า I like bananas. I like bananas เนาะฉันชอบกล้วยตัวนี้จะเป็นสัตว์อะไรเอ่ยเดี๋ยวเรามาดูคำตอบกันเนาะคำตอบก็คือตัว D เนาะ เป็นตัว monkey ลิงนั่นเองเนาะข้อที่ 3 เนาะ ลองอ่านตามคุณครูอีกครั้งเนาะ I have big black eyes. ข้อที่ 3 เนาะ I have two big black eyes เนาะ ฉันมีตาดำใหญ่ๆสองตา I have a short tail. ฉันมีหางสั้นเนาะ ฉันมีหางสั้น I don't like tigers ฉันไม่ชอบ tiger เนาะเสือ I can jump ฉันสามารถกระโดดได้เนาะคำว่า like ตัวนี้แปลว่าชอบเนาะถ้าเราบอกว่าไม่ชอบเราบอกว่า don't like เนาะคำตอบก็คือ C เนาะเป็นกวาง deer เนาะเรามาดูข้อที่ 4 เนาะ I have a long neck เนาะ neck แปลว่าคอเนาะ neck แปลว่าคอฉันมีคอยาวMy legs are long long แปลว่ายาวเนาะ leg ตัวนี้นะโอ้ขอเขียนตัวนี้เนาะ leg เมื่อกี้ neck ตัวนี้ leg เนาะ leg มีเสียงด้วยเพราะว่ามีขาหลายขาเนาะมีขาสี่ขาเนาะ My แปลว่าของฉันเนาะ My legs are long ขาของฉันยาว I eat the leaves เนาะฉันกินใบไม้ on the top of the trees เนาะ I eat the leaves on the top of the trees เนาะฉันกินใบไม้บนยอดต้นไม้เนาะอันนี้ข้อนี้ก็ต้องเป็นตัว giraffe เนาะเป็นตัว giraffe เนาะตอบข้อ F เนาะเป็น giraffe เนาะต่อไปเราไปดูข้อที่ 5ข้อที่ 5 เขาบอกว่า ข้อที่ 5 เนาะ I am black and white ฉันมีสีดำ and white เนาะตัวนี้เนาะ white white แปลว่าสีขาวเนาะฉันมีสีขาวและสีดำ My tail is long เนาะหางของฉันยาว I look like look like แปลว่าเหมือนเนาะ a horse ม้า I eat grass เนาะฉันกินหญ้าเนาะอันนี้ข้อนี้ตอบ อันนี้ตอบข้อ E เนาะ zebra เนาะ zebra เรามาดูข้อสุดท้ายเนาะข้อสุดท้ายเขาบอกว่า I am brown เนาะ brown brown แปลว่าสีน้ำตาลเนาะ brown สีน้ำตาล I have long hair เนาะฉันมี hair แปลว่า ผมเนาะ hair แปลว่าผม Around my face เนาะ face แปลว่าใบหน้าเนาะ face แปลว่าหน้า หรือว่าใบหน้าเนาะลองอ่านตามคุณครูเนาะ I am brown ฉันมีสีน้ำตาล I have long hair ฉันมีผมยาว Around my face รอบรอบ around แปลว่ารอบรอบเนาะ หน้าใบหน้าของฉัน I like ฉันชอบ to eat กิน deer กวาง ฉันชอบกินกวางอ่ะข้อนี้ตอบอะไรเอ่ย ข้อนี้ตอบข้อ A lion เนาะตกลงข้อ 1 เนาะตอบ B elephant ข้อ 2 ตอบ D monkey เนาะข้อ 3 ตอบ C deer เนาะข้อ 4 ตอบ F giraffe ข้อ 5 ตอบ E zebra เนาะข้อ 6 สุดท้ายตอบ lion เนาะสิงโตวันนี้ก็จบไปแล้วเนาะกับแบบฝึกหัดหน้าที่ 71 อย่าลืมอ่านตามคุณครูเนาะแบบฝึกหัดให้ดีตั้งใจเนาะขอให้นักเรียนมีความสุขมากๆนะครับ Have a good day. Bye bye.